คัมภีร์แห่งความเร้นลับ The Book of the Secrets ว่าด้วยการทำสมาธิ 112 วิธีของพระศิวะ พระสูตรที่ 15 ในยามที่ลมหายใจวกจากเบื้องล่างขึ้นสู่เบื้องบน และอีกครั้งหนึ่ง ในยามที่ลมหายใจวกจากเบื้องบนลงสู่เบื้องล่าง โดยผ่านช่วงพลิกผัน ทั้งคู่จงตระหนักรู้ นี่ก็เช่นกัน เพียงแต่เปลี่ยนไปเล็กน้อย จุดเน้นในตอนนี้ไม่ใช่อยู่ช่องว่าง แต่อยู่ที่ช่วงพลิกผัน ลมหายใจเข้าและออกนั้น ก่อให้เกิดวงกลมขึ้น พึงระลึกไว้ว่า ลมหายใจเข้าและออกนั้นไม่ใช่เส้นขนานสองเส้น เรามักจะนึกถึงลมหายใจว่าเป็นเส้นขนานสองเส้น คือลมหายใจเข้าเส้นหนึ่ง กับลมหายใจออกอีกเส้นหนึ่ง เธอคิดว่ามันเป็นเส้นขนานกันอย่างนั้นหรือ มันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ลมหายใจเข้าก็คือครึ่งหนึ่งของวงกลม ส่วนลมหายใจออกก็คืออีกครึ่งที่เหลือนั่นเอง ฉะนั้นจึงรับรู้ไว้ว่า ประการแรก ลมหายใจเข้าและออกนั้น ก่อให้เกิดวงกลมขึ้น มันไม่ได้วิ่งขนานกันเป็นเส้นตรง เพราะเส้นขนานนั้นไม่มีวันมาบรรจบกันได้ ประการที่สอง ลมหายใจที่แล่นเข้าและแล่นออกนั้น ไม่ได้แยกเป็นสองสาย แต่เป็นลมหายใจเดียวกัน มันคือลมหายใจเดียวกัน แล่นเข้ามาและแล่นออกไป ฉะนั้นมันจะต้องมีช่วงพลิกผันอยู่ข้างใน มันคงจะต้องไปเวียนกลับที่ไหนสักแห่ง กล่าวคือจะต้องลมหายใจเข้า เปลี่ยนเป็นลมหายใจออก มีอยู่จุดหนึ่งที่ เพราะเหตุใด จึงต้องเน้น ที่การพลิกผันเช่นนี้เล่า นั่นเป็นเพราะพระศิวะ ทรงตรัสว่า ในยามที่ลมหายใจวกจากเบื้องล่างขึ้นสู่เบื้องบน และอีกครั้งหนึ่ง ในยามที่ลมหายใจ เวียนจากเบื้องบน ลงสู่เบื้องล่างโดยผ่านช่วงพลิกผัน ทั้งคู่นี้จงตระหนักรู้ ช่างเรียบง่ายยิ่งนัก แต่พระองค์ทรงตรัสว่า จงตระหนักรู้ถึงช่วงพลิกผัน แล้วเธอจะตระหนักรู้ในอัตมัน เพราะเหตุใด จึงต้องเป็นช่วงพลิกผัน ถ้าเธอขับรถเป็น เธอคงรู้จักเกียร์รถดี แต่ละครั้งที่เธอเปลี่ยนคันเกียร์ เธอจะต้องขยับผ่านเกียร์ว่าง ซึ่งไม่ใช่เกียร์เสียก่อน จากเกียร์หนึ่งไปเกียร์สอง จากเกียร์สองไปเกียร์สาม แต่เธอจะต้องผ่านจุดที่เป็นเกียร์ว่างอยู่เสมอ เกียร์ว่างที่ว่านั้นก็คือจุดพลิกผันนั่นเอง ในช่วงที่เป็นจุดพลิกผันนั้น เกียร์หนึ่งจะขยับไปเกียร์สอง และเกียร์สองจะขยับไปเกียร์สาม ในช่วงที่ลมหายใจของเธอ เวียนเข้าและเวียนออก ช่วงนั้นมันจะหยุดอยู่ที่เกียร์ว่าง หาไม่แล้ว มันจะไม่สามารถเวียนออกไปได้ มันจะต้องแวะผ่านเขตที่เป็นกลางเสียก่อน ในเขตที่เป็นกลางนั้น เธอจะไม่เป็นทั้งสรีระหรือวิญญาณ ไม่ใช่ทั้งสภาพกายหรือสภาพจิต ทั้งนี้เพราะสภาพกายก็คือเกียร์อันหนึ่ง ของการดำรงอยู่ของเธอ ส่วนสภาพจิตก็คือ เกียร์อีกอันหนึ่งของการดำรงอยู่ของเธอ เธอขยับจากเกียร์หนึ่ง ไปหาอีกเกียร์หนึ่งอยู่ตลอดเวลา แต่เธอจะต้องมีจุดที่เป็นเกียร์ว่าง ซึ่งเธอไม่ใช่ทั้งร่างกายหรือจิตใจ ในจุดที่เป็นเกียร์ว่างนั้น เธอเพียงแต่เป็นอยู่เท่านั้น กล่าวคือ เธอเป็นเพียงการดำรงอยู่ เรียบง่าย ไร้กาย และไร้จิต นั่นแหละคือเหตุผลที่ต้องเน้นหนักที่ช่วงพลิกผัน มนุษย์เราเป็นประดุจเครื่องจักรกลชนิดหนึ่ง เครื่องจักรกลอันมโหฬารและสลับซับซ้อนยิ่งนัก ในร่างกายและจิตใจเธอ มีเกียร์อยู่มากมาย เธอไม่ตระหนักรู้ถึงกลไกอันยิ่งใหญ่ของตนเอง แต่เธอคือเครื่องจักรกลอันยิ่งใหญ่ ซึ่งก็ดีแล้วที่เธอไม่ตระหนักรู้ เพราะหาไม่แล้ว เธอคงจะเป็นบ้าไปเสียก่อน ร่างกายนั้นเป็นเครื่องจักรกลที่ยิ่งใหญ่เสียจนกระทั่ง นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า หากเราจะสร้างโรงงานแห่งหนึ่งที่มีสภาพคล้ายคลึงกับร่างกายมนุษย์แล้ว เราอาจต้องใช้พื้นที่ถึง 4 ตารางไมล์ และอาจส่งเสียงรบกวนไปได้ไกลถึง 100 ตารางไมล์ทีเดียว ร่างกายคือสิ่งประดิษฐ์ในเชิงกลไกอันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ เธอมีเซลล์อยู่นับล้านล้านหน่วย และแต่ละหน่วยก็ล้วนแต่มีชีวิตทั้งสิ้น ฉะนั้นตัวเธอจึงเป็นดั่งมหานครของเซลล์ ทั้ง 70 ล้านหน่วยในตัวเธอ ประกอบด้วยพลเมือง 70 ล้านคน และทั่วทั้งเมืองกำลังเคลื่อนตัวไปอย่างเงียบเชียบ และราบรื่นยิ่งนัก ในแต่ละขณะกลไกจะมีการทำงานอย่างต่อเนื่อง มันมีความสลับซับซ้อนเป็นอย่างยิ่ง วิธีการเหล่านี้จะเกี่ยวโยงอยู่กับกลไกของร่างกายและจิตใจเธอในหลายๆจุด แต่ที่เน้นหนักอยู่เสมอ จะเป็นในจุดที่เธอแยกตัวออกจากการเป็นส่วนหนึ่งของกลไก โดยฉับพลัน จดจำตรงนี้ไว้ให้ดี มีอยู่หลายขณะในช่วงเปลี่ยนเกียร์ที่เธอจะแยกตัวออกจากการเป็นส่วนหนึ่งของกลไกโดยฉับพลัน ตัวอย่างเช่น ในยามค่ำคืน ช่วงที่เธอพลอยหลับไปนั้น เธอจะเปลี่ยนเกียร์ เพราะตอนกลางวันนั้น เธอต้องอาศัยกลไกอีกอย่างหนึ่งสำหรับจิตสำนึกในยามตื่นอยู่ ดังนั้นจิตใจอีกด้านหนึ่ง จึงเข้ามากระทำการ ครั้นเธอพลอยหลับไป ด้านที่ว่านั้นก็หยุดทำงาน และจิตใจอีกด้านหนึ่งก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่แทน ในจุดนั้นจะมีช่องว่างหรือจุดหมุนเวียนเกิดขึ้น เกียร์ถูกเปลี่ยนตำแหน่งไปในยามเช้า เมื่อเธอตื่นขึ้น เกียร์จะเปลี่ยนตำแหน่งออกมาอีกครั้งหนึ่ง เธอกำลังนั่งอยู่เงียบๆ แล้วจู่ๆ ก็มีคนพูดอะไร ที่ทำให้เธอโกรธ เธอขยับไปสู่อีกเกียร์หนึ่ง นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไม ทุกสิ่งทุกอย่างจึงเปลี่ยนไป หากเธอมีโทสะ การหายใจของเธอจะเปลี่ยนไป ลมหายใจเธอจะกระชั้นเร็ว และยุ่งเหยิงสั่นสะท้าน เธอจะรู้สึกอึดอัด หายใจขัดข้อง ทั่วร่างของเธอ ปรารถนาที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง หรือบดขยี้อะไรบางอย่าง นั่นแหละ อาการอึดอัด ถึงจะปลาลัสนาการไป ลมหายใจเธอจะเปลี่ยนไป จังหวะและการหมุนเวียนของโลหิตจะเปลี่ยนไป สารเคมีอย่างหนึ่งจะถูกปล่อยเข้าสู่ร่างกาย ระบบต่อมไร้ท่อทั่วร่างกายจะเปลี่ยนไป เธอกลับกลายเป็นคนละคนทีเดียว ในยามที่เธอมีโทสะ มีรถจอดอยู่คันหนึ่ง แล้วเธอไปติดเครื่อง จงอย่าเพิ่งขยับไปที่เกียร์ไหนๆทั้งสิ้น ให้ค้างอยู่ที่เกียร์ว่างเช่นนั้นก่อน รถคันนั้นจะกระชากตัวไม่หยุด และสั่นเทิมไปทั้งคัน แต่ไปไหนไม่ได้ มันจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาเธอโกรธและไม่สามารถทำอะไรได้นั้น ตัวเธอจะร้อนเผาทีเดียว กลไกกำลังเดินเครื่องเพื่อเตรียมจะวิ่ง และทำอะไรบางอย่าง แต่เธอกลับไม่ทำอะไรเลย ตัวเธอจะร้อนระอุทีเดียว เธอคือกลไกชนิดหนึ่ง แต่แน่ละว่าไม่ใช่เพียงแค่กลไกเท่านั้น เธอยังเป็นอะไรมากกว่านั้น แต่คำว่ามากกว่านั้น เป็นสิ่งที่จะต้องเสาะหาให้พบ เมื่อเธอเข้าเกียร์ ทุกสิ่งทุกอย่างภายในตัวเธอจะเปลี่ยนไป ช่วงที่เธอเปลี่ยนเกียร์จะมีการพลิกผันเกิดขึ้นในจุดนั้น พระศิวะทรงตรัสว่า ในยามที่ลมหายใจวกจากเบื้องล่างขึ้นสู่เบื้องบน และอีกครั้งหนึ่ง ในยามที่ลมหายใจเวียนจากเบื้องบนลงสู่เบื้องล่าง โดยผ่านช่วงพลิกผันทางคู่นี้จงตระหนักรู้ จงตระหนักรู้ถึงช่วงพลิกผัน แต่มันจะเป็นช่วงเวลาที่แสนสั้น ซึ่งต้องอาศัยการเฝ้ามองอย่างละเอียดถี่ถ้วน แต่พวกเราก็แทบจะไม่มีความสามารถในการเฝ้ามองเช่นนี้อยู่เลย เราไม่สามารถจะเฝ้ามองสิ่งใดได้ ถ้าฉันบอกเธอว่าจงเฝ้ามองดอกไม้ที่ฉันหยิบยื่นให้เธอ เธอจะไม่อาจเฝ้ามองมันได้ เธอจะมองดูมันในชั่วขณะหนึ่ง จากนั้นเธอก็จะเริ่มคิดถึงสิ่งอื่น ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับดอกไม้ แต่ก็หาใช่ดอกไม้นั้นไม่ เธออาจจะคิดถึงเรื่องดอกไม้ คิดถึงความสวยสดงดงามของมัน แล้วเธอก็ก้าวเลยจากจุดของเธอไปไกลลิบ บัดนี้ดอกไม้ไม่ได้อยู่ในการเพ่งพินิจของเธออีกต่อไป ขอบเขตการมองของเธอได้เปลี่ยนไปแล้ว เธออาจบอกว่ามันเป็นสีแดง สีน้ำเงิน หรือสีขาว แล้วเธอก็แล่นเตลิดไปจนกู่ไม่กลับ การเฝ้ามองหมายถึงการดำรงอยู่โดยปราศจากคำพูด ปราศจากถ้อยคำที่เยินเยอ หรือวาจาที่ไร้แก่นสารอยู่ข้างใน เพียงแค่ดำรงอยู่ร่วมกับมันเท่านั้น หากเธอสามารถดำรงอยู่ร่วมกับดอกไม้ได้สัก3 นาทีอย่างบริบูรณ์ โดยปราศจากการเคลื่อนไหวของจิตใจนั้น สิ่งที่จะปรากฏขึ้นก็คืออานิสงส์ เธอจะเกิดความตระหนักรู้ ทว่าเราหาใช่ผู้สังเกตการไม่ เรามิได้ตระหนักรู้ เราปราศจากความตื่นตัว เราไม่สามารถใส่ใจต่อสิ่งใดได้ เราได้แต่กระโดดโลดเต้นไปมา ไม่หยุดยั้ง นี่คือมรดกส่วนหนึ่งที่ตกทอดมาสู่เรา มรดกแห่งความเป็นวานรของเรา จิตใจของเราเป็นเพียงผลผลิตของจิตใจแบบวานร ด้วยเหตุนี้เจ้าวานรจึงมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่หยุดยั้ง มันคอยกระโจนจากตรงนี้ไปตรงนั้นอยู่ตลอดเวลา วานรไม่สามารถหยุดนิ่งๆได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพระพุทธองค์จึงทรงยืนหยัดแน่วแน่ เพียงการประทับนั่งอยู่กับที่ โดยปราศจากความเคลื่อนไหวใดๆ เพราะเมื่อนั้นจิตใจแบบวานรย่อมไม่ถูกปล่อยให้ไปตามวิถีของมัน ในญี่ปุ่นมีรูปแบบการภาวนาเฉพาะอย่างหนึ่งที่เรียกว่าซาเซน คำว่าซาเซนในภาษาญี่ปุ่นหมายถึง เพียงแต่นั่งอยู่กับที่ โดยไม่กระทำสิ่งใด ไม่ปล่อยให้มีการเคลื่อนไหวใดๆ เราเพียงแต่นั่งนิ่งเฉยประดุจรูปปั้น ไร้ความรู้สึก ไม่ขยับเขยื้อนตัวแม้แต่น้อย แต่ไม่จำเป็นว่าต้องนั่งนิ่ง ไม่ไหวติง เหมือนรูปปั้นอยู่เช่นนั้นเป็นปีๆหรอกนะ หากเธอสามารถเฝ้ามองช่วงพลิกผันของลมหายใจได้ โดยปราศจากการเคลื่อนไหวใดๆของจิตใจ เมื่อนั้นเธอจะเจาะทะลุเข้าสู่ตัวเธอเอง หรือเข้าสู่ภาวะที่พ้นข้อจำกัดภายในจิตใจ เพราะเหตุใดช่วงพลิกผันเหล่านี้จึงได้สำคัญนัก มันมีความสำคัญ เพราะในช่วงที่กำลังจะเวียนกลับ ลมหายใจจะปล่อยให้เธอมุ่งไปสู่ทิศทางที่แตกต่าง มันอยู่กับเธอในช่วงที่ไหลเข้ามา และจะอยู่กับเธออีกครั้งในช่วงที่ไหลออกไป แต่ในช่วงที่เป็นจุดพลิกผันนั้น มันไม่ได้ดำรงอยู่กับเธอ และเธอก็ไม่ได้ดำรงอยู่กับมัน ในชั่วขณะนั้นลมหายใจมีความแตกต่างจากเธอ และเธอเองก็มีความแตกต่างจากมัน หากลมหายใจคือชีวิต ถ้าเช่นนั้น เธอก็ได้ตายไปแล้ว หากลมหายใจคือร่างกายของเธอ เธอก็มิใช่ร่างกาย หากลมหายใจคือจิตใจของเธอ เธอก็หาใช่จิตใจไม่ ในชั่วพริบตานั้น ฉันสงสัยว่าเธอได้เคยสังเกตหรือไม่ว่า ถ้าเธอกลั้นหายใจ จิตใจจะหยุดชะงักลงทันที ถ้าเธอกลั้นหายใจเดี๋ยวนี้ จิตใจเธอจะหยุดชะงักลงอย่างฉับพลัน จิตใจไม่อาจจะแสดงบทบาทได้ การหยุดชะงักของลมหายใจอย่างกระทันหัน ส่งผลให้จิตใจหยุดชะงักลง เพราะอะไร คำตอบเป็นเพราะมันหยุดแยกออกจากกัน มีเพียงลมหายใจที่เคลื่อนไหวอยู่เท่านั้น ที่เชื่อมต่อกับจิตใจและร่างกาย ส่วนลมหายใจที่ปราศจากการเคลื่อนไหวนั้น จะหยุดแยกออกมา เมื่อนั้นเธอก็กำลังอยู่ในเกียร์ว่าง รถยนต์กำลังเดินเครื่องเต็มกำลังอัตรา และส่งเสียงดังกระหึ่ม พร้อมที่จะแล่นตะลึงไปข้างหน้า เพียงแต่ว่าไม่ได้เข้าเกียร์ไว้ ฉะนั้นตัวถังและกลไกของรถจึงไม่เชื่อมต่อกัน รถยนต์ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน มันพร้อมที่จะเคลื่อนตัว แต่กลไกในการเคลื่อนตัวนั้นไม่ได้ถูกเชื่อมต่อเข้ากับมัน เรื่องทำนองเดียวกันนี้ยังปรากฏขึ้นในช่วงที่ลมหายใจพลิกกลับ เธอจะขาดการเชื่อมโยงกับมัน ในชั่วขณะนั้น เธอจะตระหนักรู้อย่างง่ายดายว่า เธอคือใคร อะไรคืออัตภาวะนี้ การดำรงอยู่นี้คืออะไร ใครคือผู้พำนักอาศัยในเรือนกายนี้ ใครกันที่เป็นเจ้าเรือน เราเป็นเพียงเรือนพำนัก หรือยังมีเจ้าเรือนบางคนอาศัยอยู่ด้วย เราเป็นเพียงกลไก หรือยังมีสิ่งอื่นสอดแทรกอยู่ในกลไกที่ว่านี้ ช่องว่างที่เกิดขึ้นในช่วงพลิกผันนี้ พระศิวะทรงตรัสว่า จงตระหนักรู้ ทรงตรัสว่าให้เพียงแต่ตระหนักรู้ถึงช่วงพลิกผัน แล้วเธอจะกลับกลายเป็นวิญญาณอันประจักษ์แจ้ง โปรดติดตามพระสูตรต่อไปและเนื้อหาอื่นๆ ที่ Sabaidee Success